นี้นะครับก็จะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับ ที่สั่งมาเพื่อใช้ในการทำงานทำการบ้านส่งอาจารย์นะครับ มาเป็นตัวช่วยเสริมในการเรียนนะครับ ให้อาจารย์อ้นได้ดูกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันจะสามารถช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือเมาส์ปากกานั่นเองนะครับ ยี่ห้อ VEIKK นะครับ รุ่น S640 PAN Tablet นะครับ ราคาไม่ถึง 700 บาทนะครับ สั่งจาก Lazada ดูด้านหลังของกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสเป
มีสเปค
คนะครับ ไม่ใช่สเปคนะครับ สเปคนะครับ มีโมเดลนะครับ S640 มี pen นะครับ แล้วก็บอกว่า battery free pen นะครับ นั่นก็คือปากกาตัวนี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็ dimension นะครับ สเปคขนาดต่างๆนะครับ ก็บอกอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ขี้เกียจอ่านครับ ช่างมันนะครับ
มาดูภายในกล่องนะครับ ซึ่งเปิดมาไม่ต้องตกใจนะครับ ภายในกล่องไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีคู่มือ มีแผ่น driver มี ไส้ปากกาแถมมาให้นะครับ แต่ไม่มีตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวเครื่องผมได้เอาออกมาจากกล่องแล้วนะครับ
กล่องก็ไม่มีประโยชน์ครับเอาทิ้งไปครับ นี่ผมทิ้งไปเครื่องก่อนว่า มันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้สาย USB ครับก็ดู แข็งแรงนะครับ ดูเส้นใหญ่ ดูจับแล้วไม่ มันลองกองแก๊งนะครับ จับแล้วไม่
จริงกองสารน้องกองแก่งมาน้องมาแนงมามาลองปองแป่งงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวแผ่นมันที่เราต้องใช้ปากกาเขียนใส่นะครับ สวยนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงที่มัน มีความบางมากนะครับ ตัวนี้เขาก็จะใส่ในซองกำมะหยี่หนาๆมาให้ซองหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ดูหรูหราเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวปากกานะครับ ปากกานี่ก็ สวยนะ ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันสวยนะครับ มี2ปุ่มนะครับ ทุกตัวฟังก์ชันตรงนี้ มันสามารถเซตได้นะครับในแอป ในโปรแกรมของมันนะครับ ว่าเราจะให้2ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรนะครับขนาดมือครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับ ต้องทำการ ลง driver แล้วก็โหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาใช้งานเทียบกับ ใช้งานกับโปรแกรม Sonal นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนี่ครับ เขียนได้ ลื่นดีนะครับ ครับ นี่ก็เป็นไฟล์ PDF การบ้านนะครับ ที่อาจารย์ให้งานมา ผมก็ดึงลงมาเปิดในโปรแกรมตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้เมาส์ปากกาเขียนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ทำการทดลองเขียนมาแล้วก็ใช้ได้ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะครับ
Very good.
ในการเขียน ซึ่งตรงนี้นะครับในตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีน้ำหนักด้วย ถ้าเราใส่น้ำหนักน้อยเส้นก็จะบาง แต่ถ้าเรากดลงเยอะๆเส้นก็จะหนาตามไปด้วย ตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นที่เขียนอะไรใส่ช่องก็เหมือนเราเขียนใน iPad เลย อันนี้มันอยู่ที่ตัวหนังสือผมนะครับ มันเลยออกมาไม่สวย นี่ เราเปิด PDF เข้าไปปั๊บ นี่งานที่เราเขียนลงไปก็จะมาในรูปแบบนี้เลย แล้วก็สามารถเอาตรงนี้ไปส่งอาจารย์ได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องปริ้นเอาออกมา ครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ